ตอนนี้นะคะขันธ์ห้าแยกเป็นรูปขันธ์หนึ่ง นามขันธ์สี่ เพราะรูปขันธ์ทั้งหมดแต่ละรูปเป็นสภาพไม่รู้นะคะเป็นประเภทหนึ่งเป็นรูปขันธ์ส่วนสภาพรู้เนี่ยค่ะ ในเมื่อขันธ์มีห้าเป็นรูปขันธ์หนึ่งก็เป็นนามขันธ์สี่ นามขันธ์สี่เนี่ยเป็นวิญญาณขันธ์คือจิตหนึ่งเพราะคำว่าจิตธาตุรู้เนี่ยมีหลายชื่อชื่อวิญญาณก็ได้จิตก็ได้หทัยะก็ได้มโนก็ได้มนัสก็ได้ปัณฑระก็ได้ตามลักษณะสภาพของธรรมะนั้นๆซึ่งเราจะต้องเข้าใจแต่ละคำด้วยนะคะเพราะว่าแต่ละคำเนี่ยก็มีความหมายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเพื่อให้รู้จริงๆว่าไม่ใช่เรา แต่มีจริงกำลังเกิดดับ เพราะฉะนั้นยับยั้งการเกิดการตายไม่ได้ ยับยั้งการเห็นการได้ยินการคิดนึกความชอบไม่ชอบไม่ได้เพราะทุกอย่างเป็นธรรมะซึ่งเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ขันธ์ห้าก็แค่รูปขันธ์หนึ่งนามขันธ์สี่นะคะ และนามขันธ์สี่คือวิญญาณขันธ์ได้แก่จิตหนึ่ง อีกสามขันธ์เป็นเจตสิก
ครับก็มีมีความละเอียด เพิ่มขึ้นเลยนะครับท่านอาจารย์ตั้งแต่ได้สนทนาแยกหลักๆก็คือรูป รูปธรรม กับนามธรรม แล้วก็เป็นรูปขันธ์ กับนามขันธ์ ก็อยู่ใน ความเป็นธรรมะ เหมือนกันที่เราเริ่มที่จะเข้าใจความจริงแต่ละเรื่องโดยโดยละเอียดนะครับ ซึ่ง ในส่วนที่ ได้มีการบรรยายในเรื่องของธรรมะที่เป็น รูปธรรมกับนามธรรม ท่านอาจารย์ครับตรงนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวโยงมาถึง หัวข้อที่เราสนทนากันในตอนแรกก็คือชีวิต ชีวิตก็ จริงๆชีวิตเนี่ย ก็คือรูปธรรมนามธรรม ใช่ไหมครับท่านอาจารย์เป็น ความที่ เกิดขึ้นของรูปและก็นาม ประกอบกันจึงเป็นชีวิต
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นครับ
แต่ว่าความจริงธรรมะละเอียดกว่านั้นนะคะ ดอกไม้เนี่ยเป็นรูปใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นรูปธรรม
มีชีวิตหรือเปล่า
ไม่มีชีวิตครับ
ไม่มีชีวิตเห็นไหมคะต้องมีคำตอบทุกข้อซึ่งค่อยๆละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นตามลำดับเพราะฉะนั้นถ้าเราข้าม ศึกษาแบบโน่นบ้างนี่บ้างนะคะหรือว่าอ่านพบข้อความนี้บ้างข้อความนั้นบ้างในหนังสือแต่ละเล่มที่เป็นพระไตรปิฎกแต่ละส่วน ไม่มีทางเข้าใจได้ ก็เข้าใจเผินๆแต่ไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา แต่จะรู้ว่าไม่ใช่เราจริงๆเนี่ยต้องอธิบายโดยละเอียดยิ่งนะคะถึงการเกิดดับถึงการที่เป็นธรรมะที่หลากหลายและแม้แต่ รูปธรรม นะคะเกิดดับเป็นรูปขันธ์และนามธรรมก็เกิดดับเป็นนามขันธ์แต่ทำไม เป็นรูปขันธ์หนึ่งและนามขันธ์สี่ต้องมีเหตุผล เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยต้องรู้ว่านะคะ เราอยู่ในโลก ซึ่งใช้คำว่า กามะ กามโลกกามหมายความว่าน่าใคร่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นกามโลกคือ โลกซึ่งเต็มไปด้วยรูปที่น่าพอใจ นะคะเสียงกลิ่นรสมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายไม่รู้หรอกว่าเกิดมาเนี่ยต้องเห็น ไม่เห็นไม่ได้เพราะมีกรรมที่ทำให้เห็นเพราะว่าบางครั้งเห็นสิ่งที่ดีเป็นผลของกุศลกรรม บางครั้งเห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นผลของอกุศลกรรม นี่ก็แสดงเห็นว่า เป็นสิ่งที่แม้แต่ขณะนี้กำลังเป็นอย่างนี้นะคะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย เห็นอะไรเมื่อไหร่รู้ได้เลยค่ะเป็นผลของกรรม บางคนเห็นเพชรนิลจินดาบางคนเห็นดอกไม้สวยๆ บางคนก็เห็น อะไรคะที่ไม่ดีไม่น่าพอใจเลยซากศพหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็แสดงว่าแล้วแต่ขณะนั้นนะคะเป็นผลของกรรมอะไร ที่จะทำให้เห็นสิ่งนั้น ก็ต้องเห็น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะต้องเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ต้องได้ยินหรือเปล่า เกิดมาเพื่อต้องเห็นต้องได้ยินต้องได้กลิ่นต้องลิ้มรสต้องรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสต้องคิดนึกตามสิ่งที่เห็นสุขบ้างทุกข์บ้าง เท่านี้เองค่ะคือชีวิตทั้งหมดไม่พ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ครับ <coughs> สิ่งที่มีชีวิตต้องมีวิญญาณใช่ไหมครับ อยากกราบเรียนถามว่า ตายแล้ววิญญาณไปไหนครับ
ค่ะ ต้องทราบว่าวิญญาณคือธาตุรู้สภาพรู้นะคะ เดี๋ยวนี้กำลังมี เพราะถ้าไม่มีก็ กลายเป็นศพไปหมด แต่เพราะเหตุว่ากำลังมีธาตุรู้สภาพรู้จึงยังเป็นสิ่งที่มีชีวิต ด้วยเหตุนี้นะคะ เกิดมา ขณะจิต ขณะแรกนะคะที่ว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งที่มีชีวิตต้องมีจิตคือสภาพรู้ และในภูมิภพภูมิหรือในโลกที่มีรูปเสียงกลิ่นรสพวกนี้นะคะก็หมายความเป็นภูมิที่มีรูปด้วย เพราะฉะนั้นมีจิต มีเจตสิก มีรูป ถูกต้องไหมคะ
ครับ
สามอย่างเกิดแล้วก็ดับ สิ่งที่ดับแล้วไม่กลับมาอีก แต่ว่ามีปัจจัยที่จะให้สิ่งที่เกิดสืบต่อเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทันทีที่จิตขณะสุดท้ายของชาตินี้ดับ ต้องมีจิตต่อไปเกิดสืบต่อทันทีที่เราใช้คำว่าเกิด เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าตายแล้วเกิดทันที
แต่จะเกิดเป็นอะไร
ไม่รู้ค่ะแล้วแต่กรรม
อยู่อยู่ที่
เพราะกรรมมีเยอะนะคะ
อยู่ที่วิบากกรรมใช่ไหมครับครับอยู่ที่กรรม
ถ้าเป็นผลของกรรมดีนะคะ ก็เกิดในที่ใช้คำว่าสุคติ คือมนุษย์หรือเทพ ซึ่งเป็นภูมิที่เราใช้คำว่าเทวดา พวกนี้หมายความว่ายังมีรูปเสียงกลิ่นรสที่เราคุ้นเคยอยู่แต่ปราณีตกว่ามาก จึงใช้คำว่าสวรรค์ที่น่ายินดีเพลิดเพลิน แต่ถ้าเป็นผลของกรรมที่สงบกว่านั้นปราณีตกว่านั้นก็เกิดเป็นพรหม อีกโลกหนึ่ง เพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะ ตายแล้วก็ต้องเกิด เหมือนเมื่อวานนี้หมดไปก็ยังมีวันนี้ วันนี้หมดไปก็มีพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นการเกิดดับนะคะ เหมือนตื่นแล้วหลับ
เมื่อสองวันก่อนผมไป ทราบมาว่ามีเด็กอายุสิบปี สามารถพูดธรรมะได้นี่ อาจจะเป็นเพราะชาติก่อน เคยทำกรรมดีทำนองนี้ไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ วันนี้ได้ยินคำว่าธรรมะ พรุ่งนี้พูดคำว่าธรรมะได้ใช่ไหมคะ วันนี้ได้ยินคำว่านามธรรม พรุ่งนี้ก็พูดคำว่านามธรรมได้ วันนี้ได้ยินคำว่ารูปธรรม พรุ่งนี้ก็พูดคำว่ารูปธรรมได้ วันนี้ได้ยินคำว่ารูปขันธ์ เย็นนี้ก็พูดคำว่ารูปขันธ์ได้ หรือขณะต่อไปก็พูดได้ เพราะว่าสะสมสืบต่อ ไม่หายไปไหน กุศลและอกุศลนี่ค่ะอยู่ในจิต ไม่มีใครจะหยิบไปได้ทิ้งไปได้เลย สะสมไว้มากมาย หลากหลายนานาประการ ซึ่งถ้าไม่มีปัจจัยที่จะเกิดขึ้นปรากฏก็ไม่รู้ ว่าสะสมมาที่จะคิดอย่างนี้ ที่จะจำอย่างนี้ ที่จะพูดอย่างนี้ ที่จะชอบอย่างนี้ แม้แต่ สีนะคะ เรารู้ใช่ไหมคะว่าเราชอบสีอะไร และคนอื่นล่ะ ชอบคนละสี ไม่เหมือนกันละ เพราะคุ้นเคยกับการติดข้องพอใจในสีนั้น เพราะฉะนั้นถ้าชอบสีแดงนะคะ รถยนต์ก็สีแดง เสื้อผ้าก็สีแดง ถ้าชอบสีฟ้า ทุกอย่างก็เป็นสีฟ้า ใช่ไหมคะ เก้าอี้หรืออะไรๆก็เป็นสีฟ้า ก็สะสมมาทีละเล็กทีละน้อยจนเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นนิสัยหมายความว่าสิ่งที่ทำบ่อยๆจนคุ้นเคยนะคะ อุปนิสัย จนกระทั่งมีกำลังที่ทันทีที่เห็นเนี่ย มีดอกกุหลาบห้าสี เลือกดอกไหน
อันนี้จะเรียกว่าเป็นพรสวรรค์ไหมครับ
สวรรค์คืออะไร และพรคืออะไรเพราะว่าถ้าจะเข้าใจธรรมะนะคะต้องตั้งต้นคือก่อนค่ะคืออะไร เราถึงจะสามารถรู้สิ่งนั้นต่อไปอีกต่อไปอีกต่อไปอีกได้แต่ถ้าเรายังไม่รู้ว่าคืออะไรเราก็คิดไปเองโดยที่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไร
อาจจะเป็นเพราะ กรรมที่ทำมาก่อนใช่ไหมครับ
กรรมมีนะคะหมายความถึงเจตนาความจงใจที่จะทำดีหรือชั่ว เพราะฉะนั้นกำลังของความจงใจเนี่ยค่ะสามารถที่จะทำให้ผลคือเกิดขึ้นจิตเกิดขึ้นเจตสิกเกิดพร้อมกันและรูปเกิดด้วยเพราะฉะนั้นกรรมทำให้รูปของเราเนี่ยหลากหลายกันไปแต่ละคน
ตายแล้วไปเกิดใหม่ทันทีใช่ไหมครับวิญญาณ
ทันทีเลยค่ะเหมือนเมื่อกี้กับเดี๋ยวนี้เลย
จะจะเกิดเป็นเป็นสัตว์หรือเป็นคน
ไม่ทราบแล้วแต่กรรม
ไม่ทราบ ครับ
ค่ะถ้าไม่อย่างนั้นถ้าถ้าตราบใดที่ยังเป็นคนนี้ก็ยังไม่เรียกว่าตาย กรรมสิ้นสุดที่จะไม่ให้เป็นคนนี้อีกต่อไปเมื่อไหร่ นะคะจิตขณะสุดท้ายดับ กรรมอื่นทำให้จิตอื่นเกิดขึ้นเป็นผลเรียกว่าเกิดทันที และแต่ว่าจะเป็นผลของกุศลหรือเป็นผลของอกุศล
ครับ ขอบคุณครับ
ใครตายแล้วไม่เกิดคะมีไหมคะ มีไหมคะ
มีพระพระ
คนที่ตายแล้วไม่เกิดมีไหมคะ พระอรหันต์เพราะอะไรเพราะไม่มีกิเลส ด้วยเหตุนี้นะคะเราจึงรู้ว่ากิเลสนี่แหละทำให้เกิด ตราบใดที่ยังมีกิเลสก็ต้องเกิด
ก็หนีหนีไม่พ้นนะครับท่านอาจารย์ครับ ตายแล้วก็ต้องเกิดแต่ที่ น่าสนใจก็คือว่าถ้าวิญญาณสมมติในชาตินี้ดับเนี่ยเกิดทันที ที่กล่าวกันว่าวิญญาณล่องลอยเนี่ยคำนี้ไม่ใช่ คำในพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ค่ะ วิญญาณไม่ใช่ฝุ่นละออง นะคะ ไม่มีแขนมีขาไปไหนก็ไม่ได้ แค่เกิดขึ้นรู้ระดับทันที เดี๋ยวนี้กำลังเป็นอย่างนี้
เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีวิทยาศาสตร์ก็ก็ เข้าใจว่าวิญญาณเป็นสสารหรือเป็นพลังงาน ซึ่งตรงนั้น ถ้า เข้าใจ คำว่าวิญญาณใน ตาม พระพุทธพจน์แล้วเนี่ย จะเข้าใจจริงๆว่าแตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิงเพราะวิญญาณเนี่ยเกิดและดับ และเกิดแล้วก็ดับนะครับ ตรงนี้จึงจึง ทำให้เราเข้าใจได้ได้ชัดเจนแล้วก็ไม่ไม่ไปปะปนกับ วิทยาศาสตร์ความรู้ต่างๆที่เขานักวิทยาศาสตร์เขาคิดค้นกันขึ้นมาครับ
ค่ะคุณจักริดมีครูหลายคนไหมคะ
ก็เยอะครับ
มีอาจารย์หลายคนไหม
ครูหลายคน หลายคนครับอาจารย์เยอะ
และใครเป็นอาจารย์สูงสุดครูสูงสุดไม่มีใครเทียบได้
ก็ต้องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นครับ
เพราะฉะนั้นคำของคนอื่นทั้งหมดเปรียบไม่ได้เลยกับคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ ตรงนี้ก็มีมีความสำคัญมากๆนะครับท่านอาจารย์ในการที่จะเข้าใจ สิ่งที่มีอยู่จริงเข้าใจธรรมะก็ต้องตรงตามที่พระพุทธองค์ทรงทรงแสดงไว้ครับ
ค่ะไม่มีใครจะพูดเองคิดเองได้เลยค่ะ ทั้งหมดเป็นคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เมื่อ สองพัน กว่าปีนะคะ
ครับ ก็ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยใกล้จะหมดเวลาเหลือสิบห้านาทีนะครับก็อยากเรียนเชิญว่าท่านใดมี คำถาม ที่อยากจะ สอบถามและสนทนากันก็ใช้โอกาสนี้เรียนเรียนเชิญนะครับยังพอมีเวลาอยู่ ยังสงสัยในประเด็นใด มีไหมครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับผมครับ
เขากราบเรียนถามว่าจิตกับเจตสิกอะค่ะต่างกันยังไงนะคะ
ค่ะ ดีค่ะเพราะเหตุว่าธรรมะคือทุกอย่างที่มีจริงนะคะ ทั้งหมดเลยแต่ทั้งหมดได้แยกเป็นสองประเภทคือรูปธรรม เกิดมีจริงๆแต่ไม่รู้อะไรกับนามธรรมเกิดขึ้นแล้วต้องรู้ เพราะฉะนั้นนามธรรมที่เป็นใหญ่มากนะคะธาตุที่รู้แจ้งในสิ่งที่กำลังปรากฏนั่นคือธาตุหนึ่งใช้คำว่าจิต จิตตะ จะใช้คำว่าวิญญาณะก็ได้เป็นธาตุรู้อย่างเห็นนี่นะคะภาษาบาลีใช้คำว่าจักขุวิญญาณ เมืองไทยเรามีจักขุแพทย์ แต่ทุกคนมีจักขุวิญญาณ ในขณะที่กำลังเห็นขณะนี้นะคะเป็นธาตุรู้ที่เกิดขึ้นเห็น ดอกไม้เห็นอะไรไหมคะ ไม่มีมีแต่รูปแต่ไม่มีธาตุรู้เพราะฉะนั้นธาตุรู้ที่เป็นใหญ่คือเห็นจริงๆเห็นแจ้งแม้สีเขียวเนี่ยมีทั้งเขียวอ่อนเขียวแก่ใช่ไหมคะ ฟ้ากับทะเล จดกัน ก็ยังเห็นความต่างนี่คือ ธาตุที่สามารถรู้แจ้งในสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นจิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งนะคะเช่นกำลังเห็นอย่างเสียงอย่างนี้ค่ะเสียงมีตั้งหลายเสียงรู้เลยว่าแค่แค่รับโทรศัพท์ก็รู้ว่าใครพูด เพราะความหลากหลายของเสียงเพราะจิตรู้แจ้งในแต่ละเสียงชัดเจนจึงรู้ว่าหลากหลายเสียงดังเสียงเบา จิตก็รู้แจ้ง เพราะเป็นสภาพที่รู้แจ้งแค่รู้นะคะเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แต่จิตไม่ได้โกรธ จิตไม่ได้ชอบจิตไม่ได้ขยันจิตไม่ได้ขี้เกียจแต่ขยันก็มีความเพียรความอดทนทั้งหมดนะคะเป็นเจตสิก เป็นนามธรรมซึ่งเกิดกับจิตค่ะที่ใดมีจิตที่นั่นต้องมีเจตสิกนามธรรมอีกชนิดหนึ่งเป็นปัจจัยทำให้จิตนั้นเกิดขึ้นเป็นประเภทนั้นๆเพราะฉะนั้นจิตกับเจตสิกเนี่ยเป็นนามธรรมไม่แยก จิตก็เกิดเจตสิกก็เกิดพร้อมกันเพราะฉะนั้นจิตและเจตสิกเป็นนามขันธ์ เวลาที่เราพูดถึงขันธ์ห้านะคะรูปขันธ์หนึ่ง นามขันธ์สี่ นามขันธ์สี่นี้แยกเป็นจิตคือวิญญาณขันธ์หนึ่งเพราะฉะนั้นเหลืออีกสามเป็นเจตสิก สามประเภทเพราะว่าเจตสิกทั้งหมดเนี่ยค่ะมีถึงห้าสิบสองประเภท เดี๋ยวนี้กำลังเกิดดับเป็นอย่างนี้แต่ไม่รู้ ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมจะไม่รู้เลยนะคะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงสิ่งที่มีจริงซึ่งไม่เคยรู้ว่าเดี๋ยวนี้กำลังมีเพราะถูกปิดบังไว้ด้วยความไม่รู้ จิตกำลังเกิดดับก็ไม่รู้เจตสิกเกิดพร้อมจิตดับพร้อมจิตก็ไม่รู้แต่กลายเป็นเราโกรธเวลาความโกรธเกิดกับจิต กลายเป็นเราชอบเวลาโลภะหรือความติดข้องเกิดกับจิตก็เป็นเราไปหมดเพราะไม่รู้ว่าแท้ที่จริงก็เป็นธรรมะซึ่งอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่เหลือเป็นเราไม่ได้เป็นของเราไม่ได้ มั่นคงในความที่ว่าเป็นธรรมะทุกอย่างเป็นธรรมะแล้วก็เป็นอนัตตาด้วยเพราะฉะนั้นพอรู้ว่าจิตเป็นใหญ่เป็นประธานนะคะเห็นเป็นจิตได้ยินเป็นจิตได้กลิ่นเป็นจิตเพราะกำลังรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏ รสมีตั้งหลายรสใช่ไหมคะ รสหวานรสเค็มรสเผ็ดรสเปรี้ยวจิตกำลังรู้รสนั้นๆรู้แจ้งในรสนั้นๆแต่ชอบรสอะไรคะชอบเปรี้ยวหรือชอบหวานหรือชอบเค็มชอบเป็นเจตสิก ไม่ใช่จิตเพราะฉะนั้นจิตกับเจตสิกเนี่ยเกิดพร้อมกันและขันธ์ห้าก็ได้แก่ จิตและเจตสิกและรูปนะคะรูปเป็นรูปขันธ์จิตเป็นวิญญาณขันธ์เหลืออีกสาม จึงจะเป็นห้าขันธ์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ทำไมทรงแสดงธรรมะโดยความเป็นขันธ์ เกิดดับแสนเร็วสุดที่จะประมาณได้โดยใครก็ไม่รู้นี่คือเริ่มเห็นพระปัญญาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าจะเกิดดับเร็วสักเท่าไหร่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดงความจริงนะคะว่าเพราะการเกิดดับไม่ปรากฏ จึงติดข้องในสิ่งซึ่งเหมือนยั่งยืน อย่างเวลานี้ค่ะเหมือนสว่างอยู่ตลอดเวลา แต่ก็มีผู้รู้ว่าไม่ได้ตลอดเวลาฉันใดเพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่ปรากฏเหมือนยั่งยืนความจริงและกำลังเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่เกิดดับเนี่ยนะคะแต่ไม่ปรากฏเป็นที่ตั้งของความยินดีความต้องการรูปเราเกิดมาในภพภูมิในโลกซึ่งเต็มไปด้วยสีเสียงกลิ่นรสต่างๆ ขอให้มีอะไรเถอะค่ะ ด้วยความไม่รู้จึงพอใจในสิ่งนั้น เห็น ชอบ สิ่งที่เห็น เพราะอะไรคะ อยากเห็นยังไม่มีใครไม่อยากเห็นเลยใช่ไหมคะ ลืมตาก็อยากเห็นละ แล้วจะแล้วแต่จะเห็นอะไรก็อยากเห็นหมด เพราะฉะนั้น รูปเป็นที่ตั้งของความยึดมั่น ความ ยึดมั่นภาษาบาลีใช้คำว่าอุปาทาน แต่ภาษาบาลีก็ต้องออกเสียงว่าอุปาทานะ เพราะฉะนั้นอุปาทานขันธ์สองคำรวมกันนะคะขันธ์สภาพธรรมะที่เกิดดับแต่ไม่มีการเข้าใจถูกต้องจึงหลงยึดมั่นว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นอุปาทานขันธ์ เพราะฉะนั้นอะไรเป็นอุปาทานขันธ์บ้างจิตเจตสิกรูปทั้งหมดค่ะเป็นอุปาทานขันธ์แต่ทำไมทรงจำแนกเป็นห้า เพราะเหตุว่าเราติดข้องในรูปใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารเสียงกลิ่นอะไรทั้งหมดรูปทั้งหมดเนี่ยเป็นที่พอใจแสวงหา ต้องสวย เสื้อ อาหารต้องอร่อย เสียงดนตรีหรือเพลงต้องเพราะทุกอย่างเนี่ยเป็นที่ติดข้องหมดเพราะฉะนั้นรูปขันธ์เป็นรูปูปาทานขันธ์สามคำรวมกันนะคะ คืออุปาทาน แล้วก็รูปแล้วก็ขันธ์รวมเป็นรูปะกับอุปาทานเป็นรูปูปาทานะแล้วก็ขันธ์ เดี๋ยวนี้เองค่ะ ทำไมคะเราต้องการรูปมาทำไม ติดข้องในรูปทำไม เพราะ มีความยินดีพอใจเป็นสุข ความรู้สึกในภาษาบาลีใช้คำว่าเวทนา ภาษาไทยใช้ว่าความรู้สึก ความรู้สึกเนี่ยต่างกันเป็นห้าอย่างนะคะ รู้สึกเฉยๆอร่อยไหมคะ เฉยๆใช่ไหมคะ หรือว่าอร่อยไม่อร่อย เป็นความรู้สึกนะคะถ้าเราชอบ กำลังพอใจมากก็เป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งนะคะเรียกว่าโสมนัสเวทนา ทุกเรื่องที่เราดีใจถูกใจพอใจทั้งหมดนะคะความรู้สึกกำลังมีสิ่งนั้นเป็นความรู้สึกที่เป็นโสมนัสเวทนาชอบใจพอใจ และที่กายเนี่ยเวลาเกิดเจ็บหรือคัน หรือเมื่อยทั้งหมดนะคะถ้าไม่มีรูปร่างกายไม่มีเมื่อยไม่มีเจ็บไม่มีคัน สารพัดอย่าง ที่รูป เพราะฉะนั้นเป็นทุกขเวทนา ความไม่สบายกายทั้งหมดค่ะภาษาบาลีใช้คำว่าทุกขเวทนา เพราะฉะนั้นความรู้สึกสำคัญไหมคะ สำคัญและยิ่งเราจำว่าตรงไหนอาหารอร่อยเนี่ย ไกลแสนไกลก็ไปอ่ะ ใช่ไหมคะเพราะเหตุว่าจำได้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นสภาพจำเนี่ยมีจริงไม่มีใครมองเห็นแต่มีกำลังจำอยู่ทุกขณะ ภาษาบาลีเรียกสภาพธรรมะที่จำว่าสัญญา อย่างที่เราไปทำสัญญากับใครก็เพื่อจะได้ไม่ลืมใช่ไหมคะแต่นี่สัญญาเป็นเจตสิกซึ่งจำ เห็นอะไรก็จำจำจำทุกครั้งที่จิตเกิดต้องมีสัญญาเจตสิกเกิดด้วยเพราะฉะนั้นพอมีความรู้สึกเป็นสุขเกิดขึ้น ใหญ่มากค่ะความรู้สึก ไม่ว่าใครจะทำธุรกิจการงาน การค้าขายหรืออะไรก็ตามทั้งหมดนะคะ เพื่อได้มาซึ่งความสุข เกิดมาจึงต้องการความสุขติดข้องในความสุข เพราะฉะนั้นสุขเวทนาเนี่ยหรือเวทนาความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยสำคัญมาก ด้วยเหตุนี้นะคะ นอกจากรูปเราติดข้องในรูปเพื่อความรู้สึกที่เป็นสุขที่ได้รูปนั้นๆมา จริงไหมคะ วันนี้หารูป ถ้าใครไปห้างสรรพสินค้านี้เห็นชัดเลย ไปหารูปเพื่ออะไร เพื่อความรู้สึกเป็นสุขที่จะได้รูปนั้นมา ด้วยเหตุนี้นะคะ รูปสำคัญ ความรู้สึกสำคัญ พระพุทธเจ้าจึงแยกจำแนกรูปเป็นหนึ่งขันธ์ และความรู้สึกเป็นอีกหนึ่งขันธ์ และความจำอีกหนึ่งขันธ์ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเพราะจำ ถ้าไม่จำเราก็ต้องคงจะไม่ต้องแสวงหามากมายอย่างนี้นะคะ แต่จำได้ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นก็แสวงหาซ้ำแล้วซ้ำอีก ด้วยเหตุนี้ทรงจำแนกจิตเจตสิกรูปเป็นห้าขันธ์ ตามความยึดมั่น รูปเป็นที่ตั้งของความยึดมั่นหนึ่ง ความรู้สึกเป็นที่ตั้งของความยึดมั่นหนึ่ง ความจำซึ่งเป็นเจตสิกเป็นความยึดมั่นหนึ่งนะคะ เจตสิกทั้งหมดมีห้าสิบสอง เพราะฉะนั้นสภาพที่รู้สึกเป็นเจตสิกหนึ่ง ภาษาบาลีใช้คำว่าเวทนาเจตสิก สภาพจำเป็นเจตสิกอีกหนึ่ง ภาษาบาลีใช้คำว่าสัญญาเจตสิก เจตสิกทั้งหมดห้าสิบสอง เหลืออีกห้าสิบเป็นสังขารขันธ์ เป็นสภาพธรรมะที่ปรุงแต่ง ถ้าเราชอบเนี่ยเราจะปรุงแต่งไปเลย ใช่ไหมคะ ชอบรสหวานก็ใส่น้ำตาล ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่กี่ช้อนก็เป็นเรื่องของการปรุงแต่งที่จะให้รสอย่างนั้นเกิดขึ้น หรือว่าการวาดรูปการแสวงหาอะไรทุกอย่างตามใจชอบทั้งนั้น เพราะฉะนั้นความจำเป็นปัญญาเป็นปัจจัยที่จะให้เกิดการปรุงแต่ง เป็นชีวิตของเราแต่ละขณะ เป็นสังขารขันธ์ เพราะฉะนั้นชีวิตก็คือจิต เจตสิก รูป ซึ่งไม่ใช่เราและไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นจิตนะคะ หลากหลายตามเจตสิกที่เกิดร่วมกับจิต เวลาโลภะเกิดร่วมด้วยเป็นอย่างหนึ่ง เวลาโทสะเกิดร่วมด้วยเป็นอย่างหนึ่ง เวลาขยันจิตก็เป็นประเภทหนึ่ง เวลา ขี้เกียจเกียจคร้าน นอนดีกว่า เคยคิดอย่างนั้นไหมคะ พรุ่งนี้ค่อยทำ นั่นก็เพราะเหตุว่าเจตสิกนั้นเกิดขึ้นทำให้เป็นอย่างนั้น ด้วยเหตุนี้นะคะ เจตสิกห้าสิบสองประเภทก็จำแนกเป็นเวทนาขันธ์หนึ่ง คือเวทนาเจตสิก สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์หนึ่ง เจตสิกอีกห้าสิบเนี่ยมีจริงๆในชีวิตประจำวัน เป็นสังขารขันธ์ และจิตเป็นวิญญาณขันธ์อีกหนึ่ง รวมเป็นห้าขันธ์ ตามที่คุณวิชัยกล่าวลำดับเมื่อกี้นี้นะคะ รูปขันธ์หนึ่ง เวทนาขันธ์หนึ่ง สัญญาขันธ์หนึ่ง สังขารขันธ์หนึ่ง วิญญาณขันธ์หนึ่ง คือเดี๋ยวนี้ ที่เป็นชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามนะคะหยิบยกข้อความใดในพระไตรปิฎก แม้เป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จริง แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจตามลำดับ จะเข้าใจผิด บางคนถึงกับบอกว่าตัดคัมภีร์อภิธรรมออกไปได้เลย มีแต่พระวินัยกับพระสูตรพูดได้ยังไงและอภิธรรมะ ลึกซึ้งอย่างยิ่ง ละเอียดอย่างยิ่ง นะคะนอกจากจะเป็นธรรมะซึ่งเป็นปรมัตถธรรมยังเป็นอภิธรรมะด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเขาบอกว่าเขาจะเรียนธรรมะแต่เขาไม่เรียนพระอภิธรรมถูกไหม เราจะเริ่มพื้นฐานพระอภิธรรม ซึ่งฟังดูแล้วก็รู้สึกเหมือนกับอาจจะบางคนคิดว่าขั้นต้นเหลือเกินใช่ไหมคะเพราะว่าใช้คำว่าพื้นฐานของพระอภิธรรม แต่ว่าตามความเป็นจริงนะคะถ้าเราเข้าใจว่าธรรมะคืออะไร เราจะเข้าใจทันทีค่ะว่า ถ้าไม่มีพื้นฐานที่มั่นคงเราก็จะศึกษาธรรมะได้อย่างที่ไม่ชื่อว่าเข้าใจจริงๆเพราะว่าเราอาจจะคิดว่าเป็นเพียงคำเป็นภาษาหรือเป็นตัวหนังสือนะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยค่ะที่ทรงแสดงไว้ในสามปิฎกก็เป็นสัจธรรมคือเป็นธรรมะที่มีจริงๆที่สามารถที่จะเข้าใจได้ไม่ว่าในกาลไหน เช่นในขณะนี้นะคะก็จะต้องเข้าใจว่าการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะคือมีสภาพธรรมะ ที่มีจริงๆและก็กำลังปรากฏ ซึ่งก่อนที่จะได้ศึกษาเราไม่เคยคิดเลยนะคะว่าสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้เช่นกำลังเห็นเนี่ยค่ะจะอยู่ในพระไตรปิฎก เป็นพระธรรมเทศนาหลากหลายมากมายทั้งสามปิฎกทั้งๆที่วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะก็มีเห็นมีได้ยินมีได้กลิ่นมีลิ้มรสมีรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสแล้วก็มีคิดนึกซ้ำไปซ้ำมานะคะแต่ทำไมเป็นพระธรรมที่ทรงแสดงไว้มากมายในพระไตรปิฎกและอรรถกถา ก็แสดงว่าธรรมะเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่แม้ว่าปรากฏเป็นปกตินะคะแต่ไม่ได้เข้าใจธรรมะตามความเป็นจริงถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าคิดถึงนะคะตามความเป็นจริงว่าก่อนได้ฟัง เราไม่สามารถที่จะเห็นพระคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเพราะไม่รู้ว่าสามารถที่จะตรัสรู้สิ่งที่มีจริงๆโดยละเอียดลึกซึ้งถูกต้องจนกระทั่งสามารถที่จะดับกิเลสได้หมดไม่เหลือเลย ซึ่งการ
ธรรมะคิดเองไม่ได้นะครับ จะไปนั่งตลอดชาติ ไม่มีทางที่จะให้ปัญญาเกิดขึ้นเจริญขึ้นได้เลย จึงต้องได้ฟังได้ศึกษาคำของพระองค์เท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนาน ผู้ที่เห็นประโยชน์ของการได้เข้าใจความจริงนะครับ ท่านจึงไม่ย่อท้อ แม้ว่าจะนานเพียงใดก็ตาม แต่เป็นหนทางที่ถูกต้อง ท่านก็จะดำรงอยู่ในหนทางนี้ครับ
สุดท้ายนี้กระผมขออนุโมทนาผลบุญในการศึกษาภาษาทรูปห้านี้ และขอให้เป็นพลวปัจจัยให้เกิดปัญญาญาณ สามารถแทงตลอดในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึงความพ้นทุกข์คือนิพพานเทอญ